โอมขยึกขยึก ขยึกขยึกให้สมใจนึกสมเจตจำนงอยากมีเงินล้านมีบ้านสวยๆเพราะโชคไม่ช่วยเถียงกันไม่ลง บุญไม่ส่งลงพูดออกไป
โอมเทวดาฟ้าดินทั้งหลายครั้งที่สองขอให้มะเงกออกไปจากตัวข้าทั้งหมด
ว้ายตายแล้วมะเงกที่เคยมีอยู่สองอันก็หลุดไปด้วยเลยกลายเป็นคนมือด้วนไปเลย
แล้วจะทำยังไงดีล่ะยาย
ทีนี้ลองให้ฉันอธิษฐานดูบ้างฉันจะเอาเช่นหมากสวยๆสักอันหนึ่ง
นี่ยายเราอธิษฐานไปสองครั้งแล้วนะยายเหลืออีกครั้งเดียวเท่านั้นเองนี่ขอให้ฉันเอามะเงกของฉันคืนมาก่อนเถอะ
โอมขยึกขยึก